อ่ะน้องๆครับนะสำหรับในข้อสิบหกนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของหลักการนับเบื้องต้นโอเคป่ะและแนวแบบข้อสิบหกเนี่ยนะครับนะออกมาสามปีติดต่อกันแล้วหมายความว่าตอน A-level ปีหกหกก็ออกนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทา ยัดไส้แฮมเบอร์เกอร์อะไรประมาณนี้มั้งแล้วก็ A-level ปีหกเจ็ดก็รู้สึกจะเป็นการทาสีพื้นที่เหมือนลูกรักบี้อ่ะโอเคไหมฮะแล้วก็เนี่ยฮะปีหกแปดล่าสุดเราจะมาทาสีเล็บมือกันอ่ะนะครับคือแนวแบบข้อสิบหกเนี่ยพี่ใช้คำนี้เลยนะครับอันเนี้ยนะครับ แนวนี้ออกสามปีติดฮะแนวนี้นะ ออกมา สามปีติดแล้วฮะ ออกมาแนวสามปีติดต่อกันแล้วโอเคป่ะนะครับแนวนี้นั่นหมายความว่าไม่แน่นะนะครับ เอ่อรุ่นน้องปีหกเก้าอาจจะถ้าใครได้ดูคลิปนี้เนาะอาจจะทำไมฮะออกอีกก็ได้โอเคไหมเออนะครับเราก็ไม่รู้เนาะโอเคไหมอ่ะเรามาดูข้อนี้กันก่อนแล้วกันเขาบอกว่านะครับสมมุติว่านักเรียนต้องการทาสีเล็บนิ้วมือทั้งห้านิ้วของมือซ้ายโอเคป่ะทาสีเล็บนะฮะมือทั้งห้านิ้วเนี่ยของมือซ้ายเนี่ยของมือซ้ายนะนะครับด้วยสีแดงสีส้มหรือสีชมพูอ่ะน้องครับจากข้อมูลที่พี่ไฮไลท์ตรงนี้ก่อน โอเคไหมตรงไฮไลท์สีเหลืองนี้อ่ะพี่ก็ทำการวาดรูปมือซ้ายก่อน อ่าพี่ชื่ออาร์ตแปลว่าศิลปะนะเออแต่เดี๋ยวมึงดูกูวาดรูปนะ <laughs> นะอ่ะถ้านี่คือมือซ้าย โอ้โหโหมือกู <laughs> นะเออเอาอุ้ยตายแล้วตายแล้ว เอานะน้องครับอย่าไปคิดอะไรมาก อ่าน้องอย่าไปคิดอะไรมาก สาบานว่านี่คือมือ อ่าสาบานว่านี่คือมือโอเคไหม อ่ะ เอานะนิ้วก้อยกูเออเว้ย อ่ะน้องครับสมมติว่านี่คือมือแล้วกันนะอ่านี่คือมือของพี่แล้วกันนะ อ่ะนี่คือมือของพี่ เขา <laughs> นะนี่มือแล้วเว้ยเออแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องทาเล็บทาเล็บอ่านะคะนะนี่น้องทาเล็บทาเล็บทาเล็บ เดี๋ยวเราทาเล็บกันนะครับอ่ะเฮ้ยถ้ามือซ้ายเนี่ยน้องวางทาบลงไปถูกไหมเออนะครับอันนี้ก็คือนิ้วโป้งใช่ไหม อันนี้ก็คือนิ้วชี้ถูกไหม อันนี้คือนิ้วกลาง อันนี้คือนิ้วนางและอันนี้คือนิ้วก้อยนะ โอเคป่ะเออนะครับนะอ่ะแล้วเขาสีที่เราจะใช้ได้มีสีอะไรบ้างอ่ะเขาบอกว่าได้แก่สีแดงอ่ะสีแดงอ่ะพี่ใช้ตามสีเลยนะเราก็จะมีสีแดง ถูกป่ะแล้วก็จะมีสีส้มอ่ะสีส้ม และก็จะมีสีชมพูอ่ะนะครับนี่สีชมพูเนาะ โอเคไหมโอเคไหมอ่ะนะครับคราวนี้ไปต่อเขาบอกว่า โดยทาสีโดยทานิ้วละหนึ่งสีก็คือหมายว่าหนึ่งนิ้วเนี้ยทาได้แค่สีเดียวโอเคป่ะนะครับและเขามีเงื่อนไขว่านะครับตรงนี้ฮะ ไม่ทาเล็บของนิ้วที่อยู่ติดกันด้วยสีเดียวกันอันนี้สำคัญเงื่อนไขนี้สำคัญ ไม่ทาเล็บของนิ้วที่อยู่ติดกันด้วยสีเดียวกันนั่นหมายความว่านิ้วที่อยู่ติดกันเช่นกลางกับชี้เนี่ยทาสีเดียวกันได้ไหมไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยห้ามสีเดียวกัน หรือนี่ชี้กับโป้งติดกันถูกไหมอย่างเงี้ยคือห้ามสี เดียวกัน โอเคไหมห้ามสีเดียวกันตรงนี้ตามนี้ไหมฮะอ่ะโจทย์ถามเราว่าโจทย์ถามเราว่านะครับจะมีวิธีทาสีเล็บทั้งหมดกี่วิธีนี่โจทย์ถามตรงนี้ฮะ จำนวนวิธีในการทาสีเล็บทั้งหมดมีกี่วิธีโอเคไหมอ่ะชัดเจนเหลือเกินครับข้อนี้นะสิ่งที่เราสนใจคือทาสีเล็บ สิ่งที่เราสนใจคือทาสีเล็บ ถูกไหมและพี่ถามเลยฮะทาสีเล็บเนี่ยทั้งกี่นิ้วห้านิ้วแสดงว่างานต้องแบ่งเป็นกี่ขั้นตอนห้าขั้นตอนเพราะเรามีกี่นิ้วห้านิ้วเพราะฉะนั้นฮะพี่ก็เลยเขียนว่าดูนะ จำนวนวิธี ในการทา สีเล็บครับ ทั้งหมดฮะ มันจะเท่ากับแบ่งเป็นห้าขั้นตอนย่อยฮะ แบ่งเป็นห้าขั้นตอนย่อยครับดังนี้ฮะ ปิดปี้ปิดปี้ปิดเห็นไหมห้าขั้นตอนย่อยโอเคป่ะเพราะเรามีกี่นิ้วห้านิ้วแต่ด้วยเงื่อนไขที่พี่ดอกจันไว้ฮะ เราจะไม่ทา เล็บของนิ้วที่อยู่ติดกันด้วยสีเดียวละเดียวกันนั่นหมายความว่าน้องซีซัวทาไม่ได้ น้องจะต้องดูก่อนว่านิ้วไหนที่วุ่นวายสุดโอเคป่ะคือติดกับชาวบ้านมากที่ละมากที่สุดซึ่งน้องสังเกตนะนิ้วโป้งจะติดแค่นิ้วละนิ้วชี้ นิ้วก้อยจะติดแค่นิ้วละนิ้วนางงั้นอย่างเงี้ยเราถือว่าโป้งกับก้อยเนี่ยไม่ได้วุ่นวาย นะครับนะไม่ได้วุ่นวายที่สุดแต่ถ้าน้องดูตรงนี้ฮะนิ้วนางติดใครก้อยกลาง นิ้วชี้ติด กลางโป้ง นิ้วกลางติดนางชี้งั้นน้องจะเห็นว่านิ้วนางนิ้วกลางและนิ้วชี้จะวุ่นวายกว่าโป้งกับก้อยจริงไหม งั้นข้อนี้ถ้าน้องจะเริ่มทาน้องมีสิทธิ์ที่จะเริ่มทาที่นิ้วนางนิ้วกลางหรือนิ้วชี้ก่อนก็ได้โอเคป่ะแต่ไม่ควรจะทาที่นิ้วโป้งกับนิ้วอะไรก่อนนิ้วก้อยก่อนตรงนี้ตามพี่ทำไหมครับอ่ะและแน่นอนครับ น้องฮะดูหน้าพี่ครับน้องคิดว่านางกลางชี้พี่จะเริ่มที่ใครก่อน นิ้วกลางอยู่แล้วครับแต่น้องจะชูขึ้นมา <laughs> นะอ่ะงั้นตรงนี้ฮะพี่ก็เริ่มทาที่นะครับนิ้วกลางก่อน อ่ะงั้นแสดงว่านิ้วกลางเนี่ยพี่สามารถใช้ได้อ่ะพี่ขอเขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวที่ไม่พอเขียนว่ากลางแล้วกัน อ่ะพี่เขียนว่ากลางแล้วกันโอเคไหมงั้นนิ้วกลางของพี่ สามารถเลือกทาได้กี่สีสามสีครับสามวิธีครับอ่าพี่สามารถเลือกทาได้สามวิธีก็คือไม่ทาสีแดงสีส้มก็สีชมละสีชมพูและน้องต้องสมมุติตัวเองเป็นคนทาจริงถูกปะโอเคไหมฮะอ่ะงั้นพี่ขออนุญาตนะสมมุติพี่เลือกทาสีแดงครับสมมุติพี่ใช้สีแดง อ่ะพี่ระบายสีแดงไว้ละ โอเคไหมโอเคไหมฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับนิ้วนางกับนิ้วชี้ พี่มีสิทธิ์ใช้สีแดงวะไม่มีโอเคไหมเพราะฉะนั้นเมื่อพี่เริ่มคิดจากนิ้วกลางเสร็จพี่ก็ดูนิ้วถัดไปจะฝั่งไหนก็ได้ถูกป่ะนะครับเพราะว่านางกับชี้ก็ศักดิ์ศรีเท่ากันจริงไหมอ่ะงั้นจะพี่บอกว่าสนใจนิ้วนางต่อ โอเคไหมแสดงว่าตอนนี้นิ้วนางเนี่ยใช้สีแดงได้ไหมไม่ได้ถูกป่ะนะฮะเพราะว่ามันจะติดกับนิ้วกลางถูกป่ะมันห้ามใช้สีเดียวกันไงอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือกี่วิธีสองวิธีถูกป่ะก็คือไม่ใช้สีส้มก็ใช้สีละสีชมพูอ่ะสมมุตินะพี่ใช้สีส้ม งั้นพี่ก็ระบายสีส้มไปเห็นไหม อ่าทาสีส้มไปตรงนี้ตามพี่ทันไหมฮะโอเคนะอ่ะคราวนี้ฮะมาดูต่อนะครับถ้าพี่ขยับมาดูที่นิ้วชี้ โอเคปะก็เหมือนกันนิ้วชี้เนี่ยมันติดกับนิ้วกลางอยู่ใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้ห้ามใช้สีแดงถูกปะงั้นนิ้วชี้ก็ห้ามใช้สีแดง ห้ามใช้สีแดงตรงนี้ตามพี่ทันไหมครับโอเคไหมเออนะครับงั้นก็จะเหลือสีที่ใช้คือส้มกับชมอะไรชมพูเฮ้ยแล้วนิ้วชี้เนี่ยใช้สีส้มได้นะเพราะว่านิ้วชี้ไม่ได้ติดกับนิ้วอะไรนิ้วนางจริงไหมเอองั้นก็ได้กี่วิธี สองวิธีอ่ะสมมุติพี่ใช้สีส้มเหมือนกันแล้วกัน ตรงนี้ ตามไม่ทันไหมโอเคนะตรงนี้ตามไม่ทันนะชัดเจนนะฮะอ่ะคราวนี้ฮะไปดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็เหลือนิ้วก้อยกับนิ้วอะไรนิ้วโป้งทำใครก่อนหลังก็ได้อ่ะสมมุติพี่เอานิ้วก้อยก่อน น้องครับพี่ขอถามครับ นิ้วก้อยเนี่ย ห้ามใช้สีไหน ห้ามใช้สีส้มเพราะเราเอาสีส้มไปทานิ้วนางแล้วจริงปะงั้นแสดงว่านิ้วก้อยก็ต้องเหลือกี่วิธีสองวิธีแต่ตรงนี้คือห้ามใช้สีส้ม ถูกไหมเมื่อห้ามใช้ส้มก็จะเหลือแค่แดงกับชมพูอ่ะสองวิธีถูกปะสมมุตินะพี่เอาสีชมพูแล้วกัน นี่นี่สีชมพู ทานิ้วก้อยตรงนี้ตามพี่ทันไหมโอเคไหมฮะอ่ะและน้องน่าจะพอเดาได้เนาะสุดท้ายที่นิ้วโป้งของเราครับ สุดท้ายที่นิ้วโป้งอ่านะฮะนิ้วโป้งของเราครับก็สังเกตไหมนิ้วโป้งติดกับชี้ชี้ทำส้มไปแล้วถูกป่ะทาส้มไปแล้วแสดงว่านิ้วโป้งห้ามทาสีอะไรคะสีส้มจ้ะ งั้นก็เหลือกี่วิธีสองวิธีก็คือไม่ทาแดงก็ทาชมละชมพูอ่ะสมมุติครับพี่กลับมาใช้สีแดงอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมและน้องก็จะเห็นว่านะครับนิ้วทุกนิ้วทาสีครบแล้วและนิ้วที่อยู่ติดกันก็ไม่ได้ทาสีเดียวละเดียวกันจริงไหมอ่าและน้องก็นำจำนวนวิธีแต่ละขั้นตอนย่อยมาทำไมกันจ๊ะคูณกันนะฮะ ปรมาจารย์ซื้อแปะกล่าวไว้ว่ายากสุดคณิตศาสตร์คิดอะไรจ๊ะคิดเลขอ่ะปิดเกมกันเถอะสามคูณสอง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 ตอบสี่สิบแปดแบบสี่สิบแปดวิธีนั่นเองฮะอ่ะสี่สิบแปดวิธีตอบช้อยข้อที่อะไรจ๊ะข้อที่สามนั่นเองฮะอ่ะเรียบร้อยครับและนี่ฮะคือโจทย์ข้อที่สิบหกของ A-level Math สองปีล่าสุดครับ